เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับสวรรค์บนดินที่เกิดจากพระราชปณิธานอันยิ่งใหญ่ และที่นี่คือ ดอยอ่างขาง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ที่นี่คือสถานีเกษตรที่ถูกก่อตั้งขึ้น เพื่อเปลี่ยนไร่ฝิ่นที่เคยว่างเปล่า ให้กลายเป็นแหล่งปลูกพืชเมืองหนาว และยังกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เต็มไปด้วยดอกไม้ที่สวยงามและอากาศที่เย็นสบาย วันนี้เราจะไปดูให้เห็นกับตาว่าความงามที่เกิดขึ้นจากความตั้งใจจะน่าประทับใจขนาดไหน สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เที่ยวให้ทั่ว เพราะหัวมันว่างนะคะ ที่นี่เราจะออกเดินทางไปในที่ที่เราไม่คุ้นเคย เพื่อเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ และปล่อยให้หัวใจเรานำทางไปหาความสุข ถ้าพร้อมแล้วก็รีบมาตามเราเลยค่ะ ในอดีต ดอยอ่างขางเคยเป็นพื้นที่ที่ชาวเขาปลูกฝิ่นกันอย่างแพร่หลายค่ะ จนกระทั่งในปีพ.ศ. 2512 พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรได้ทรงเสด็จพระราชดำเนินไปเยี่ยมเยียนชาวเขาในพื้นที่ และทรงเห็นว่าการปลูกฝิ่นเป็นปัญหาที่สำคัญ จึงได้ทรงริเริ่มโครงการหลวงขึ้นมา เพื่อพัฒนาพื้นที่ และส่งเสริมให้ชาวเขาหันมาปลูกพืชผลทางการเกษตรแทน ชื่ออ่างขางมีที่มาจากลักษณะของพื้นที่ที่เป็นเหมือนอ่างขนาดใหญ่ที่อยู่บนยอดดอยค่ะ ซึ่งอ่างหมายถึงแอ่งน้ำและขางก็มาจากภาษาเหนือที่แปลว่าอ่างค่ะ เป็นการตั้งชื่อที่เรียบง่าย แต่ก็สะท้อนให้เห็นถึงลักษณะของพื้นที่ได้อย่างลงตัวเลยค่ะ โครงการหลวงได้เข้ามาเปลี่ยนวิถีชีวิตของชาวเขาอย่างแท้จริงค่ะ พวกเขาได้รับการส่งเสริมให้ปลูกพืชผักผลไม้เมืองหนาว ที่ให้ผลผลิตดีกว่าการปลูกฝิ่น และยังได้เรียนรู้ที่จะดูแลรักษาป่าไม้และธรรมชาติอีกด้วยค่ะ การได้มาเห็นรอยยิ้มของชาวเขาที่ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขทำให้เราได้รู้สึกถึงความสุขที่เรียบง่าย แต่มีความหมายค่ะ นอกจากพืชผลทางการเกษตรแล้ว ที่นี่ก็ยังเต็มไปด้วยสวนดอกไม้ที่สวยงามมากๆเลยค่ะ ทั้งดอกซากุระเมืองไทยที่บานสะพรั่งในช่วงฤดูหนาว และดอกไม้เมืองหนาวอื่นๆ อีกมากมายหลายชนิด ดอกไม้เหล่านี้ไม่ได้เป็นแค่ความสวยงามที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แต่เป็นความสวยงามที่เกิดจากความตั้งใจ และความพยายามที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้กับทุกคน ดอยอ่างขางเป็นตัวอย่างที่ดีของการอยู่ร่วมกันของมนุษย์กับธรรมชาติค่ะ การที่มนุษย์เข้ามาพัฒนาพื้นที่โดยไม่ทำลายธรรมชาติทำให้ที่นี่กลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความสมดุลและงดงาม การได้มาสัมผัสกับอากาศที่บริสุทธิ์และบรรยากาศที่เงียบสงบทำให้เราได้รู้สึกว่าเราควรจะดูแลธรรมชาติให้ดีที่สุดค่ะ ในยามเช้า เรายังจะได้เห็นทะเลหมอกที่กว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ ทะเลหมอกนี้ไม่ได้เป็นแค่ความสวยงามที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แต่เกิดจากความชื้นที่อยู่บนภูเขา และสภาพอากาศที่เย็นสบายทำให้เกิดเป็นปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งแบบนี้ขึ้นมาค่ะ เป็นภาพที่สวยงามและน่าประทับใจ จนเราไม่อยากจะละสายตาไปเลยค่ะ การมาเที่ยวดอยอ่างขางครั้งนี้ สอนให้เรารู้ว่า การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ไม่จำเป็นต้องใช้เงินมากมาย แต่ต้องใช้ความตั้งใจและความมุ่งมั่นที่ยิ่งใหญ่ค่ะ การที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงริเริ่มโครงการนี้ขึ้นมา ทำให้ชีวิตของชาวเขาเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น และยังสร้างสถานที่ที่สวยงามให้กับคนไทยทุกคน เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับทริปเที่ยวให้ทั่วเพราะหัวมันว่างในครั้งนี้ หวังว่าทุกคนจะได้รับแรงบันดาลใจในการออกเดินทางไปในแบบของตัวเองนะคะ การได้มาสัมผัสกับความสวยงามของดอยอ่างขาง เป็นประสบการณ์ที่ประทับใจและเติมพลังให้เรามากๆเลยค่ะ หวังว่าช่องของเราจะเป็นเพื่อนร่วมทางให้กับทุกๆการเดินทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทริปเล็กๆใกล้บ้าน หรือทริปใหญ่ๆข้ามประเทศ ขอแค่เรามีใจที่พร้อมจะออกเดินทาง แค่นั้นก็เพียงพอแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในทริปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ